Good morning ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือตื่นมาตั้งกล้องถ่ายเลยนะ แล้วแบบง่วงมาก เออ นี่แหละ ขอไปอาบน้ำล้างหน้าแต่งตัวก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมา grab some breakfast นะคะ หาข้าวกินเพราะว่าหิว และเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ตอนกินข้าวเราก็ต้องแบบ watch Netflix นะคะ เป็น daily routine ที่ต้องทำแบบตลอด เพราะว่า I love การดูหนังมากๆ และสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นฝนตก
ฝนมันตกแล้วแสงไม่มีเลยค่ะทุกคน แล้ววันนี้ต้องถ่ายคลิปรีวิวด้วย
จะบอกว่าวันนี้ so sad มาก เพราะว่าเราต้องการแสงจากแบบ the sun นะคะ เพราะว่าเราต้องการถ่ายงานไว้ทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ยังสู้ชีวิตหาแสงหาอะไรมาถ่ายจนได้
ไฟตัวเนี้ยที่เคยรีวิวอะไม่ได้ใช้นานมากวันนี้นะคะ เรามาลองใช้รีโมทยังไม่หายนะคะ เปิดแล้วมาถ่ายรูปรีวิวลง IG กำลังหามุมอยู่นะคะ นี่ก็ว่าจะถ่ายตรงเตียงจัดชุดมาอีกแล้ว ก็ เป็นสาวจัดดอกไม้แล้วหนึ่งแบบเนี้ยหน้าตาแบบนี้ออกมา ไฟตัวนี้เป็นนาฬิกาที่ไม่เคยเปิดใช้เลยเดี๋ยวเรามาเปิดใช้กัน
แล้วคอนเซปต์วันนี้คือจะนอนอะไรหรือยังไงก็ไม่เข้าใจนะคะ เพราะว่าเรากำลังมัดดังโงะค่ะทุกคน เพราะว่าเราจะถ่ายรูปนี่ค่ะ
ผมแป๊บๆผมไว้ก่อน ทุกคน
ขออนุญาตตลกมาก ฉันเป็นคนที่แบบมีหน้ามาแล้วแบบไม่รอดอะ
คือเราอะไปลองอันนี้มาเว้ย ไปค้นเจอว่า เฮ้ย มันมีหน้ามาปลอมในตู้ ตลกปะไม่เนาะเดี๋ยวเราจะให้เปลี่ยนฝั่งการถ่ายก่อน ฝั่งนี้จะได้เห็นนะคะว่าจัดยังไง
แต่ว่า anyway นะคะ เราก็แบบว่าไม่ได้อะไรมากนะทุกคน <laughs> มันดูแปลกนะ แต่ว่าก็ทุลังถ่ายไปทุรนทุรายทุลังอะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ
จะใช้เป็นกล้องโทรศัพท์ธรรมดาถ่ายรูปนะคะ
เอาจริงๆคือไม่พูดไม่ได้นะทุกคน ถ้าใครที่แบบเห็นว่ามันได้ปะอีน่ามาเนี่ย คอมเมนต์มาเนาะ
มันได้สักรูปไหมตลกตลกทุกรูปเลย เราดูกันใน IG นะคะ ไม่โชว์หรอก ถ่ายเสร็จแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือเสร็จทุกอย่างแล้วนะคะ เราได้รูปมาแล้วนะคะ นี่คือรูปที่เราเลือกไว้นะคะ แล้วก็นั่นแหละนะคะ ก็นี่ 11:54 เรียนอีกทีเที่ยงครึ่งเดี๋ยว เราจะไปหาข้าวกินนะคะ เดี๋ยวไปต้มมาม่าเพราะว่าเพิ่งซื้อมาม่ามาใหม่
เขาเรียกว่าแบบมาม่าเกาหลีนะคะ ที่เป็นรสแบบคาโบนาร่าแล้วก็โปะไก่2ชิ้น
เพราะเราไปทำมาแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยนะคะ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็เตรียมเรียน คือน่ากินมาก น่ากินสุดๆ อันนี้ทำชาเย็นมากินด้วย เผ็ดว่ะ น้ำตาแตก
ไก่อันนี้หนังเหนียวเวอร์กัดไม่ขาด
And then allow them to cool. And examples of ceramics are everyday things like earthenware pots.
ต่อไปนะคะจะเป็นช่วงหาความรู้ใส่หัวนะคะ ก็จะเป็น part listening นะคะ ก็เลยต้องฟัง
2 hours later.
เรียนเสร็จแล้วค่ะ ก็ผ่านมา2ชั่วโมง เรียนไป2ชั่วโมง แล้วก็ตอนนี้ก็คือเรากำลังจะจดคำศัพท์นะคะ เดี๋ยวจดคำศัพท์ต่ออีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ พอเสร็จแล้วก็จะไปตัดคลิปต่อ แล้วก็ทำอะไรบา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 เพราะว่าเป็นวันที่เราต้อง active ต้องเป็นแบบ productive day เข้าใจปะยังไม่ซักผ้าเลย บอกแม่ว่าจะซักผ้าถูบ้านก่อนมาให้แต่แบบวันนี้คือถ่ายงานไปก็ครึ่งวันแล้วนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อให้มันดูเป็นแบบว่าวันที่ขยันขันแข็งดีนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาจดคำศัพท์อ่านหนังสือ เพราะว่าแบบไม่ได้ท่องคำศัพท์นานมากนะคะ อุ๊ยกล้องสั่นไปได้หนังสือมาไม่ใช่หนังสือสมุดมาใหม่จาก B2S นะคะ เมื่อวานไปเซ็นทรัลมาแล้วแบบน่ารักมาก คือมันจะเป็นลายไม้นะคะ ที่แบบว่าอันนี้มันเป็นน่าจะเป็นไม้ปลอม หนังสือแบบเดินทางประมาณนั้น แต่เราจะมาจดคำศัพท์ ก็คือหนังสือเนี้ยดีมากนะ ซื้อมาตอนลด 60% ก็คือได้ราคาถูก เราจะจดคำศัพท์แล้วก็จะฟังเพลงไปด้วย คือ Head in the Cloud นะคะ คือ playlist พวกนี้ก็คือฟังบ่อยมาก เห็นปะใดก็คืออันนี้ชอบมากเนี่ย แถวนี้หมดเลยเนี่ย ฟังตอนอ่านหนังสือก็คือ G G เวอร์นี่
I miss the days when life was so simple.
ฟังแค่นี้พอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะคะ ไปจดคำศัพท์กันนะคะ เจอกัน
ตัวนี้นะคะก็จะเป็นการจดคำศัพท์แบบพวก academic words นะคะ มันก็จะเป็นคำศัพท์ที่ยาก จึงจะใช้เวลาจดแล้วก็เวลาท่องค่อนข้างนาน
ทุกคนรู้สึกว่าเคส iPad อ่ะมันว่างเกินไปนะคะ เราก็เลยไปหาอันนี้มา แปะมาดูว่ามันจะรอดไหม มันได้เท่านี้ทุกคน เดี๋ยวเราไปหาซื้อมาติดเพิ่ม เห็นว่ามันยังว่างๆอยู่ เดี๋ยวไปหามาติดเพิ่ม ตอนนี้นะคะถามว่าว่างไหมก็ ยังไม่มีอะไรทำ วันนี้เราจะมาฝึกเล่นอะคูเลเล่แป๊บหนึ่งสักพักแป๊บเดียว เราก็จะไปจัดห้องเพราะไม่อยากทุกคนไม่อยากให้เห็นสภาพห้องตอนนี้รกมากๆแบบ ตอนนี้ก็คือกระจัดกระจายไปของทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เราจะมาฝึกเล่นจริงๆไม่ได้ฝึกหรอกมันก็เป็นเพลงที่เราเล่นพอได้อยู่นะคะ แค่ทำให้แบบว่ามันเพราะขึ้นเฉยๆ มาดูว่าเพลงอะไร อุ้ยมันจะติดลิขสิทธิ์ปะแป๊บเดียวเนาะ รู้สึกว่าทำไมมันเพี้ยนๆ หรือว่าเราเล่นไม่พอ เอาใหม่ ทำไมเล่น โอเคเอาใหม่ It's for the way you look at me. Oh, it's for the only one I see. เสียงแปลกมาก
จะบอกว่าไม่ได้เล่นเป็นหรือเล่นเก่งอะไรนะคะ แต่ว่าเล่นเป็นแค่เพลงเดียวนะคะ ก็เลยอยากแบบโชว์หน่อยนะคะ ก็พยายามอยู่นะคะทุกคน แต่ก็ยากแหละเนาะ
ก็คือมัดดังโง่แบบปวดจะเจ็บหัวเลยอะ ทำเองแล้วดูสภาพ เฮ้ย เก๋ๆปะ แล้วดู แล้วทำไมอันนี้มันต้องชี้ขนาดนี้
ก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ โดยการทำความสะอาดห้องนอนเองนะคะ เราก็ไม่ได้ทำความสะอาดห้องนอนมาเป็นอาทิตย์แล้ว วันนี้ก็เลยมาทำเปลี่ยนผ้าปูที่นอนแล้วก็จัดหมอนใหม่ อุ๊ย ก็คือนอนแบบเนี้ยนุ่มมากเว้ยทุกคน แล้วก็จัดตรงจัดเตียงประมาณนี้ และนี่นะคะก็คือห้องนอนของเราที่ไม่ค่อยได้อัปเดต ต่อไปคือทำความสะอาดโต๊ะ ฉันพูดว่ารกมาก เห็นปะ <laughs>
ทุกคนตอนนี้นะคะเราจัดห้องเสร็จแล้วเรียบร้อย กวาดพื้นเก็บของทำเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเริ่มตัดคลิปที่เพิ่งถ่ายไปวันนี้นะคะ เพราะว่ามันจะต้องเสร็จภายในอาทิตย์นี้นะคะ แล้วเราก็ต้องเร่งเร่งมือหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาช่วงเกือบ2 ชั่วโมงนี้นะคะ เราจะทำการตัดคลิปให้เสร็จ